โอ้นิ้วล็อกฮะ มีใครเป็นหมอไหมฮะช่วยหน่อยฮะ หากรัก เป็นเหมือนเมฆลอยไปในฟากฟ้ากว้างไกลตา ไม่หวนมา พา เมฆน้อยเลื่อนลอยไป ครับ
อะไรอ่ะ
พี่ติ๊กแล้วเราแบบมีความสุขอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
ใครเนี่ย พี่ออส
รุ่นน้องรุ่นน้อง
พี่ออสพี่ออสน้องออสต้องบอกน้องออส
ฮะ น้องออสน้องออส
รุ่นน้องผมปีหนึ่งรุ่นน้องพี่2 ปี
นี่รุ่นพี่
นี่เขาเศรษฐศาสตร์รุ่นน้องรุ่นน้องอ่ะโอเคเฮ้ย
ผมใส่สารนี่เศษอะไรอ่ะเศษกระดาษ
เซ็ง เซ็ง
อย่าให้พลิกคนนี้ถ้าพลิกได้นี่
พี่ออยครับสมัยเล่นคอนเสิร์ตมีเรื่องบ่อยไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มีเฮ้ยคุณมานี่ดิมานี่
มารายการนี้ก็เราก็ไม่ห่วงเพราะว่า เรามีสมจิตจงยอหอ
โจโจ้
จงอย่าห่วงไงจงอย่าห่วง
ชื่อโรงเรียน
คีรีบูนมาเองชื่อโรงเรียนคีรีบูนจีเนียสมิวสิก
ทำเพลงเกี่ยวดนตรีดิ
เกี่ยวกับดนตรีด้วยแล้วก็พัฒนาอัจฉริยภาพบุคคลนี่ตั้งแต่วัยอนุบาลเลย
มีคอนเสิร์ตไหมจะมีคอนเสิร์ตไหม
ก็ คิดอยู่ฮะ ยังอยู่ในนี้ยังอยู่ในนี้อีกแล้วอยู่ในนี้อีกแล้วยังอยู่ในนี้อีกแล้ว
ผมรู้แล้วสมมติผมเป็นออสนะ ถ้าใครถามถ้าใครคุยกับผมปั๊บผมจะ
ไม่ แก พี่กิ๊กนี่เป็นคนที่ผมไอดอลผมตั้งแต่สมัยผมอยู่
เรื่องอะไรเห็นไหมหันไปอีกแล้ว
ปีหนึ่งปีสองแล้ว
คุณหันมาอยู่กลางเนี่ย
ทำไม
เพราะแกขำตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่งปีสองผมไปหาวิดีโอที่แกเล่นใน ละครของถาปัดเนี่ย โอ้ขำจริงๆเลยตอนนั้นน่ะแต่ไม่กล้าขอลายเซ็น
บ้าจริงอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ขออะไรเซ็นกันเนี่ย
เออใช่ไม่กล้าไง
หันมาทางนี้ด้วย
ฮะมาพี่ดู
เรา พี่ดูคุณเป็นต้นฉบับนะเงาเสียงนะ
เหรอจริงป่ะเหรอเป็นต้นฉบับเหรอ
คุณเก่งกว่าคุณทำให้พี่กิ๊กร่วงได้
พี่กิ๊กครับเหรอปกติพลังงานเยอะทุกสัปดาห์เป็นไงสัปดาห์นี้
เจอ
หมดแล้ว
เข้าไปไหวเลย
เป็นต้นฉบับแล้วคุณก็ต้องร้องเพลงตัวอย่างให้เขาฟังด้วย
โอเค
เฮ้ยคุณแต่งเพลงทุกเพลงเลยป่ะอย่าสักเกตเลย
พี่ดู
ไอ้ดู
ผมจะเหรอ
จำสิเพลงคุณแต่งเองทั้งหมดเลยไหมตอนสมัยคีรีบูนเนี่ย
ส่วนใหญ่ครับ
ยุคสมัยคีรีบูน
ส่วนใหญ่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะมี
แต่ที่ดังๆเนี่ยแต่งเองหมด
คีรีบูนเนี่ยมีเอาเพลงเก่ามาด้วยพี่อย่างสมัยก่อนเนี่ยอย่างเพลงปลูกรักอย่างเงี้ยพี่
เพลงอะไร ไอ้ปลูกรักนี่
เป็นเพลงของสุนทราภรณ์จังหวะเดิมนี่ จริงโอ้โห นิดนึงนะ ต้นฉบับเดิมนี่เขาแทงโก้เลยนะ ปลูกรัก
แทบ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 
อุตส่าห์พิทักษ์รักษาไว้ ครับ นี่
อยู่นี่ก็ได้
พอไปเข้า
ผมอยู่นี้
ห้องน้ำปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นบอกเฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เออ
วงสุนทราภรณ์ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเล่นเพลงวัยรุ่นของอ๊อด คีรีบูนได้ด้วย
คุณแต่งมาทั้งหมดกี่เพลงจำได้ไหม
มีรอวันสายเธอแล้วก็มีนี่อีกเพลงหนึ่งผมแต่งเป็น ชื่อต่างประเทศเลย
ใครอะ
รอเวอร์ฉันรักทัน
โลเวอร์ฉันรักทัน
โลเวอร์ฉันรักเธอโลวันฉันรักเธอ